สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก่อนเรียกว่าก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนกลับบ้านหารถใช้สักคันกระบะสวยเดิมๆนะครับที่เพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตรถสวยเข้าใหม่นะครับ มี 3 สี 3 เฉดให้เลือกนะครับ ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะครับ ใครสนใจกระบะแคปนะครับ ตัวเตี้ยกระบะทำกินนะครับ โปรคุ้มๆ ราคาถูกๆครับ บอกเลยว่ากดติดตามคลิปนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าเป้มีโปรแคมเปญให้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก็ใครสนใจรถกระบะสักคันผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ต้องดูคลิปนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ รายได้ 15,000 16,000ก็ออกได้นะครับ เรียกว่างบไม่ต้องเยอะนะครับ อายุงานเกินปีผ่านโปรแล้วนะครับ ออกได้นะครับ สนใจโทรหาเป้ได้นะครับ เบอร์โดยตรงของเป้นะครับ อยู่ที่เบอร์ 094 789 4848 ครับ เป้มีกระบะพร้อมใช้หลายคันนะครับ <coughs> แล้วบอกกันเลยนะรถทุกคันตรงนี้นะครับ สภาพเดิมๆเกรด A มีรับประกันให้ทุกคันนะครับ มีการันตีให้หมดเลยนะครับ และมีการตรวจสภาพให้พร้อมทุกคันอ่ะเดี๋ยวนี้จะพาดูนะครับ ตั้งแต่หน้าตัว Rocco แบบนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ไปจนถึงหน้าใหม่ตัว Entry แบบนี้นะครับ เป็นตัว Mid แล้วก็เป็นตัวเรียกว่า Entry ตัวปีโฉมม้าหมูป่าเนาะมีครบหมดเลยนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย3สีประมาณ 6-7 คันนะครับ พาเลือกพาชมนะครับ ดูละเอียดทุกคันเลยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เป้พาดูก่อนเลยนะครับ บอกเลยนะว่า กระบะที่มีตอนนี้นะครับ ราคาถูกราคาดีนะครับ ออกมา700,000กว่า วันนี้เหลือแค่ 49,000 บาทสำหรับตัว Rocco ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหน้าหล่อ Rocco นะครับแคป กระบะแคปเกียร์ออโต้นะครับ หน้าหล่อสีบรอนซ์เงิน สภาพสวยเดิมแบบนี้ ทะเบียน 1648 กรุงเทพมหานครนะครับ ไฟหน้าเดิมๆหล่อๆนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวเรียกว่า ได้ตัว J พัทเนาะ J พัทนะครับจะได้เรื่องของ ออปชันพิเศษนะครับ ได้กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีCarryboy ติดมาให้ครบๆนะครับ ราคาดีจับต้องได้นะครับ งบของคันนี้นะครับอยู่แค่ 49,000 นะครับ 49,000 นะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนสภาพเนียบๆนี้ ไมล์แสนต้นๆครับ ไมล์100,000กว่าโลเท่านั้นประวัติศูนย์นะครับ รถเนี่ยมีเป็นรถมือเดียวที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะครับ และผมบอกเลยนะผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,000 กว่าครับ ผ่อนเบามากสบายๆครับ ใครหากระบะพร้อมใช้ เอาไป เรียกว่าวิ่งงานวิ่งของบรรทุกของเข้าไร่เข้าสวนได้สบายเลย และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ราคาถูกราคาดีนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะ ไม่ควรพลาดนะครับ สภาพรถสวยเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวปี 19 นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับ เบาะจะได้เป็นตัวเบาะผ้าแบบนี้นะครับเบาะผ้านะครับ จอนะครับ ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบเลยนะครับ เป็นของลงเหลวพร้อมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เอกสารอยู่ครบถูกต้องครับ พร้อมโอนได้นะครับนี่อยู่นี้เลยนะครับครบแบบนี้รถสวยสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมทุกคันนะครับแคลิบอยมีให้ครบครับ แคลิบอยมีให้ครบนะครับ ถ้าไม่เอาบอกได้ถอดออกได้เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ 2 จุดนะครับ ซ้ายและขวาเดิมแบบนี้สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ออปชั่นครบๆครับ หรือจะเอาเป็นตัวเกียร์ manual นะครับ คันนี้ก็น่าสนใจนะครับ รถสวยนะ และเป็นสีที่หายากด้วยนะครับ ใครมาเห็นนะ ผมบอกเลยว่าต้องถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับ ได้เป็นสีเทาดำนะครับ เทาเข้มนะ แบบนี้นะครับแม็กไลเนอร์ใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับ ตัวนี้ขอย้ำก่อนว่าได้เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะครับ เกียร์กระปุก 6 สปีด ตัวเครื่องใหม่ยูโรใหม่นะครับ ตัวนี้เรียกว่าหน้าหมูป่านะครับ หน้า Entry ตัวใหม่เนาะโฉมหน้าใหม่แล้วจะเป็นแบบนี้ครับ จะได้โครเมียมใหญ่ๆ กรอบสวยๆ แบบนี้เห็นไหมครับ เหมือนเป็นจมูกของหมูป่านะครับ แล้วไฟหน้าก็คือเปรียบเหมือนกับไฟเหมือนกระตานะครับ เหมือนกระตาของหมูป่านะครับ เขาเลยเรียกกันว่าทรงหมูป่า หน้าหมูป่าเนาะ ทะเบียนนะครับ ไม่ใช่ทะเบียนนี้ ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกรุงเทพทั้งหมดเนาะ คันนี้ทะเบียน 7724 ของเดิมจากเจ้าของนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับย้ำว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ สภาพบอกเลยว่าสียังเดิมอยู่เลยนะครับ สีเดิมไม่เคยเคลียร์แลกเกอร์ไม่เคยทำสภาพคลิปนะครับ แม็กจะเป็นขอบ 16 เดือนโรงงานนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นแบบพับมือนะครับ พับมือนะ ด้านในนะครับ ผมบอกเลยว่าเอี่ยมใหม่กริบนะครับ เบรกคลัตช์แป้นเบรกยังใหม่ยังกริบอยู่เลยนะครับ รถปีใหม่ครับ ราคาตามสคบเลยนะครับ 439,000 นะครับ 2.4 NT Z Edition ปี 23 ไมล์แค่ 28,000 โลนะครับ เรียกว่าซื้อมาเหมือนซื้อมาจอดประมาณนั้นนะครับ เดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับน็อตไม่ขยับดูได้นะครับ นี่รถสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ โอ้แน่นมากปึ๊บนี่ไงเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ ชัดทุกเม็ดคมทุกจุดนะครับ นี่เดิมๆนี่ครับ สภาพเดิมสวยแบบนี้เลยนะครับ กระบะแคปพร้อมใช้นะครับ เป็นตัวเตี้ยด้วยขึ้นลงสะดวกนะครับบรรทุกสบาย ช่วงล่างออกแบบมาเพื่อบรรทุกเลยเข้าไร่เข้าสวนตอบโจทย์นะครับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะสภาพเดิมครับ สวยงามมากนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ให้ดูสภาพรอบคันเลยรถเพิ่งเข้ามานะครับ เรียกว่าสภาพเลยไร้รอยขีดข่วนเลยนะครับ สีเทาดำเนาะตัวเนี้ยนะครับก็มีเรื่องของตัวระบบกันขโมยมาให้ด้วยครบนะครับ แล้วก็ของเหลวจากการให้ดูแลให้เปลี่ยนให้ครบนะครับรถสภาพเดิมบอดี้เดิมนะครับ เครื่อง 2004 ทั้งหมดเลยนะครับ ได้เครื่อง 2004 ยูโรใหม่นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะผมบอกเลยนะครับ จากปกติประมาณ 11 12 ก็อยู่ประมาณ 14 15 นะครับ ถือว่าได้กระบะดีเซลที่ประหยัดน้ำมันนะครับ บรรทุกก็ง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ด้วย ใช้งานก็ดีแล้วก็เครื่องโคตรทนนะครับ บนเขาบนดอยเนี่ยเขามีแต่เอาตัวนี้ไปใช้กันนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์ราคาถูกราคาดีซื้อได้ครับ 439,000 ผ่อนประมาณ 8,000 นะครับคันนี้มาต่อกันอีกคันสีขาวครับ สีขาวหน้าหมูป่านะครับ ปีใหม่ๆเหมือนกันนะครับ ปีใหม่ใหม่กลางๆคันนี้ราคาถูกนะ คันนี้ราคาถูกสุดที่ 379,000 ปี21ครับไมล์129,000 โลนะครับ 379,000 ราคาถูกราคาดีนะครับ ถูกสุดๆผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 6,000 กว่าสีขาวครับเดิมๆแบบนี้เลยขาวๆเดิมๆหล่อๆสภาพเนี้ยบสภาพสวยนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวโคมใสกริบ body เดิมมีการตรวจสภาพให้พร้อมนะครับรับประกันโครงสร้างให้แบบนี้นะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับ ได้แม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ 16 กรอบไฟตัดหมอกใส่มาให้ครบแล้วนะครับ ถ้าจะเอานะครับ เดี๋ยวเป้แถมให้ได้นะครับ ในกรอบไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับรถสวย body เดิมนะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ งามมากสภาพกริบนะครับ รับประกันเลยว่ารถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอน อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน รถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านครับ โทรหาเป้ได้นะครับ 094 789 4848 ครับอ่ะมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในตัวนี้จะได้นะครับในเรื่องของตัวจอมาให้นะครับ เป็นจอขนาดประมาณ 7 นิ้ว touch screen ได้นะครับ Android CarPlay Apple CarPlay มีให้ครบนะครับ สภาพสวย body เดิมนะครับ สภาพสวย body เดิมนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมาอยู่ประมาณ100,000กว่าโลนะครับ รถมือเดียวนะ กระบะดีเซลนะครับ เล่มมีสคบมีครบ แล้วก็ในเรื่องของสำเนาเล่มมีให้ดูนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับตะเข็บเป็นอาร์คโครงสร้างดูเลยครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ อ่ะใครสนใจโทรหาไปได้นะครับ 094 789 4848 ครับแคลบเปิดได้นะครับ ด้านในยังกริบยังใหม่นะครับ ได้เบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้สภาพเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่ขยับไม่แกะไม่ไขสนใจโทรหาเป้นะครับ 094 789 4848 ครับ รถสภาพสวยเดิมนะครับ Z Edition นะครับ Z Edition ด้านท้ายการชนต่างๆนะครับ ติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ สีขาวนะ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ และมากันต่ออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคันที่น่าสนใจมาก สำหรับคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับประวัติศูนย์แท้นะครับ มีทั้งหมด 4 คัน เป็นตัวปี 22 ปี 22 หน้าหมูป่าครับ <coughs> ย้ำนะว่าคันนี้ราคา 449,000 นะครับ ที่ราคาสูงกว่าเดิมเพราะอะไร เพราะตัวนี้พิเศษครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้หน้าหมูป่าสีบรอนซ์เงินเดิมๆ แบบนี้ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ 449,000 นะครับ 2.4 ตัวมิดด้วยนะครับ เอาปี 21 นะครับ ปี 21 449,000 นะครับ ตัวมิดจะได้เรื่องของกระจกนะครับ กระจกเนี่ยจะเป็นโครเมียม แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เห็นไหมครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้า multi ทะเบียน 1793 นะครับ มา 119,000 โลนะครับ กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ นี่ปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับ ออปชันให้มาครบและตัวจอนะครับ มีทั้งจอ LED ตรงกลางให้ แล้วก็จอทัชสกรีนตรงกลางก็มีให้ครบนะครับ จอของหนุ่มเล่นทัชสกรีนได้ ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบครับ คันนี้ ย้ำเลยนะ รถเดิมๆนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคา 449,000ผ่อนประมาณ 8,000 รายได้ 16,000 17,000 ซื้อได้จบครับคนเดียว รายได้ 16,000 17,000 ซื้อได้ครับ จบคนเดียวเลยนะครับ ได้รถสวยไปใช้แบบนี้เลยนะครับ สนใจนะครับ โทรหาไปได้นะครับ 094 789 4848 ครับ ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เดิมๆหล่อๆครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ คันนี้ก็คือจะเป็นตัว ถ้าตัวสเปคนี้เป้มีอยู่ 2 คัน 3 คัน อีกคันหนึ่งจะเป็น Entry รถแต่ปี 22 ราคาเท่ากัน 449,000 นะครับอ่ะใครสนใจกระบะพร้อมใช้แบบนี้นะครับ ตัวเตี้ยกระบะทำกินนะครับ กระบะทำกินนะครับ ไมล์น้อยปีใหม่ ออปชั่นครบแบบนี้โทรหาไปได้นะครับ 094 789 4848 ครับ รถสภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้บอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ตามแล้วทักมาโทรมา แอดไลน์มานะครับ ID Line นะครับ pae_dimond ครับ หรือโทรมาได้เลยนะครับเป้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ รถมือสองนะครับ ตรงสี่แยกมินบุรีเสรีไทย 68 ครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะสวยเข้าใหม่นะครับ รถเดิมๆกระบะทำกินนะครับ เน้นใช้งานเนาะโทรมาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ